สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนนี้กันนะ ชาวราศีมิถุนเป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยทำนายกันค่ะ ภาพรวมนะคะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะ แต่ถ้าอยากดูเจาะลึกส่วนตัวคำถามแบบพิเศษเฉพาะเจาะจงในแบบของคุณก็ add Line มาคุยกันนะคะ ที่ Line at k u n g c h a e ค่ะ ในภาพรวมของชาวราศีมิถุนเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ไพ่บอกว่านะคะ ชาวราศีมิถุนทั้งหลายนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่สถานการณ์ต่างๆที่คุณรู้สึกว่าโอเคมันติดขัดมีอุปสรรคมีปัญหากำลังจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วนะคะเนาะเหมือนที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคปัญหาอะไรที่เข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่หลังจากนี้ไปเป็นเป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จแล้วนะคะ คุณผ่านช่วงปัญหาต่างๆไปได้แล้วนะคะ อืม ความหนักใจลำบากใจปัญหาจุกจิกนะคะไพ่ฟันธงเลยด้วยไพ่ The Star ความสำเร็จนะคะจะเกิดขึ้นในเดือนนี้แล้วนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะทำโปรเจกต์อะไรอยู่นะคะคุณจะสำเร็จมันนะคุณรอ confirm รอคำตอบรอข่าวอยู่คุณจะได้รับข่าวดีค่ะนะคะในช่วงเดือนนี้ส่วนคนที่ต้องการทางเลือกในเรื่องของการงานเดี๋ยวจะมี offer เข้ามาโดดเด่นมากๆก็คือคนธาตุลมนะคะชาวราศีกุมเมถุนตุลนะคะมีโอกาสที่เขาจะ offer เรื่องงานให้คุณสูงมากซึ่งถ้าคุณสนใจ offer นี้ก็โอกาสสำเร็จสูงมากด้วยหมายความว่าถ้ามี offer มีข้อเสนอหรือเขาชี้แนะบอกกล่าวชี้ทางให้เราไปสมัครไปทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปทำมันจะสำเร็จหรือเราจะได้มานะคะด้วยไพ่ The Star ก็คือดูดีมากๆเพราะฉะนั้น offer ใดๆที่มาจากคนธาตุลมถือว่าดีนะคะอืมแต่ก็อาจจะแบบ นิดนึงความรับผิดชอบเยอะงานเยอะสักหน่อยนะคะแต่ก็โอเคนะไพ่ The Star ว่าน่าจะหายเหนื่อยกันได้เลยทีเดียวเรื่องการงานโดดเด่นมากๆนะคะนอกจาก offer ทางเลือกตรงนี้แล้วอาจเป็นตัวชาวราศีมิถุนเองก็ได้ที่มีไอเดียมีความคิดที่อยากจะเริ่มทำอะไรบางอย่างแล้วมันมีช่องทางแล้วคุณเห็นช่องทางลู่ทางที่คุณจะสามารถทำได้นะแต่อย่างที่บอกเลยว่าช่องทางหรือโอกาสตรงนี้ที่เข้ามามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะยังมีอุปสรรคมันยังติดปัญหาจุกจิกอะไรที่คุณต้องจัดการแก้ไขซึ่งคุณจัดการได้ดีอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแล้วก็ในการจัดการอะไรตรงนี้สักนิดนึงแต่คุณทำสำเร็จแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นอ่าเป็นเดือนที่ดีที่นะคะจะมีช่องทางลู่ทางหรือโอกาสที่คุณจะได้เริ่มได้ทำนะคะหรืออีกในหนึ่งที่คุณจะต้องไปสอบแข่งขันอะไรนะคะเดือนนี้คุณเห็นว่าคุณจะทำสำเร็จได้เลยทีเดียวนะ ไพ่พระพิฆเนศนะคะเข้ามาอีกคือความสำเร็จการันตีในเรื่องของความสำเร็จจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ฟันธงนะคะว่าชาวราศีมิถุนจะได้รับข่าวดีค่ะในเรื่องของการงานก่อนนะคะประสบความสำเร็จ success นะคะในเรื่องของการงานอืมคนที่มีปัญหากันอะไรกันนะคะก็จะมีการคุยกันเคลียร์กันปรับความเข้าใจกันมากขึ้นหรือว่ามีการให้อภัยกันหรือการปล่อยวางใดๆก็เกิดขึ้นด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้นะใครที่มีปัญหาทำให้เราหนักใจลำบากใจในช่วงเดือนนี้ก็เห็นว่าโอ๊ยโอเคสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูขึ้นแล้วลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีมิถุน สำหรับเรื่องของการเงินค่ะการเงินก็แอบเครียดนะแอบมีเครียดแอบมีความกังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินที่ยังไม่ค่อยนิ่งนักการเงินยังแอบสั่นคลอนหรือว่าไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะคะแต่จริงๆนะคุณได้ไพ่ The Death ได้ไพ่ The Star เข้ามาแล้วเนี่ยเห็นว่าปัญหาทางการเงินจะจบสิ้นและถูกแก้ไขได้ภายในเดือนนี้อืมนะคะ จริงๆขอมองเป็นสองเคสละกันนะในเคสด้านบวกก่อนใครที่มีปัญหามีภาระทางการเงินมีปัญหาทางการเงินเนี่ยมันจะมีการที่แบบได้เคลียร์เคลียร์จบแก้ไขจบแล้วก็ผ่านไปได้แต่ในทางกลับกันในด้านลบของไพ่ใบนี้คุณต้องระวังให้มาก คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะมีเรื่องเสียทรัพย์เสียเงินหรือเสียของรักของหวงหรือทรัพย์สินเสียหายอะไรบางอย่างด้วยซึ่งวิธีป้องกันและแก้ไขนะคะก็ต้องอืมถ้าก็ต้องใช้ความระมัดระวังรอบคอบเนาะโอ้ของสิ่งใดนะคะที่คุณใช้คุณก็ต้องใช้อย่างรอบคอบระมัดระวังหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นอ่าเขาเรียกว่าธุรกรรมทางการเงินเนี่ยถ้ามันจะมีปัญหาเนี่ยมันจะเกิดจากเรื่องของเอกสารนะคะที่ทำให้คุณเสียเงินบางส่วนไปก็เป็นได้แต่ก็ต้องบอกก่อนอาจจะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจะกู้เงินอย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบเออกู้สำเร็จแน่ๆแต่ว่ามันจะมี ถ้าถ้าคุณไม่รอบคอบเรื่องของเอกสารไม่ได้เช็คหรืออะไรให้ดีเนี่ยมันจะเป็นเหตุให้คุณต้องเสียเงินบางส่วนไปหรือคุณได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้จะมองอย่างนี้ก็ได้นะสมมติคุณกู้สักล้านนึงอะไรเงี้ยแล้ว <laughs> เอกสารคุณไม่เรียบร้อยแล้วคุณไม่ได้ไม่ได้รอบคอบไม่ได้ระวังไม่ได้เช็คให้ดีอ่ะเอออาจจะทำให้อ้าวแทนที่จะได้เต็มก็ไม่ได้เต็มหรือว่าต้องไปเสียเงินกับค่าอะไรบางอย่างเพิ่มอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆเรื่องเอกสารเกี่ยวกับการเงินนิดนึงนะคะทำให้ถูกต้องเรียบร้อยจะได้ไม่มีปัญหาตรงนี้เพราะไพ่เตือนแล้วบอกคุณแล้วนั่นเองนะเดือนนี้แอบมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะที่รับผิดชอบอยู่แล้วก็เยอะค่าใช้จ่ายจุกจิกก็เยอะเพราะฉะนั้นเลยทำให้เหมือนกับว่าสถานการณ์การเงินยังไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่แต่อย่างที่บอกว่าจะทำธุรกรรมใดๆมันทำแล้วสักเซสและสำเร็จและจะทำให้การเงิน เรียกว่าหลังจากนี้ไปการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นอาจจะดีสักช่วงไปกลางเดือนเป็นต้นไปถึงปลายเดือนนะคะจะเห็นแล้วว่าเอ้ยมันดีขึ้นนะในภาพของโชคลาภค่ะโชคลาภนะคะ สำหรับโชคลาภของชาวราศีมิถุนนะ อืม จริงๆคุณมีโชคเลยนะคะ อยากให้ใช้ตัวเลขเกี่ยวกับนะคะ ทรัพย์สินนะ ทรัพย์สินหมายถึงอะไร เลขบ้านเลขที่ เลขรถเลขอะไรก็ตามที่มันเป็นทรัพย์สินของคุณเองอะนะ ของคนในครอบครัวก็ได้ ใช้ตัวเลขเหล่านี้เห็นเงินเป็นกอบเป็นกำ แล้วก็เห็นว่ามาเรื่อยๆ หรือมาได้หลายครั้งด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนเฮงนะ เฮงทั้งเรื่องความสำเร็จเรื่องงาน เฮงทั้งเรื่องโชคลาภนะคะ การเงินอาจจะยังไม่ค่อย <laughs> สภาพคล่องยังไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยโอเค แต่ว่าคุณจะมีโชคเข้ามา เพราะฉะนั้นลองเปิดดวงเสี่ยงโชคดูนะคะ ใช้ตัวเลขเกี่ยวกับทรัพย์สินของคนในครอบครัวได้นะคะอ่าแต่ว่าอย่าทุ่มเทเยอะจนเกินไป เอาแค่พอประมาณนะคะ เพราะว่าถ้าดวงเราจะถูกเนี่ยซื้อใบเดียวนะคะ เสี่ยงโชคใบเดียวเปิดดวงมันก็สามารถถูกได้ไม่ต้องไปทุ่มเทมากมาย เพราะมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เหมือนกันแล้วแต่บุญของแต่ละคนด้วยนะคะ หรือแล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะ ว่าได้มากน้อยของแต่ละคนคือเท่าไหร่ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นแค่เปิดดวงก็คือซื้อติดไว้นะคะ ก็โอเคแล้วค่ะ ในภาพของความรักของคนโสด คนโสดในช่วงเดือนนี้ เดือนนี้มีคนธาตุลมเข้ามานะ ให้วุ่นวายใจ <laughs> ธาตุลมคือคนที่เกิดราศีกุมเมถุนตุลเข้ามากับ The Devil เลยนะ เพราะฉะนั้นคนธาตุลมที่เข้ามาเข้ามาทำให้คุณหนักใจลำบากใจ หนึ่งเขาเป็นคนที่เป็นตัวเองมากๆ อาจพูดอะไรทำอะไรเป็นตัวเองมากๆ ซึ่งการที่คุณจะคุยหรือจะคบกับคนธาตุลมคนนี้ คุณต้องปรับตัวอย่างแรงเลยนะคะ ต้องมีการปรับตัวเข้าหากันอะไรกัน เพราะการคุยกับคนคนนี้หรือถ้าจะไปต่อกับคนคนนี้เนี่ยมันมันยังดูยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่อ่ะยังรู้สึกหนักใจลำบากใจ การเข้ามาของคนธาตุลมนะคะ มาจากคนแนะนำให้รู้จักหรือมีตัวกลางนะคะ ที่เป็นสื่อให้เราเนี่ยได้รู้จักกับเขา จริงๆปีนี้เด่นเดือนนี้นะคะเห็นเด่นอยู่สองคนหนึ่งธาตุลมบอกไปแล้ว อีกคนนึงคนธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำจะเจอจากการเข้าสังคม หมายถึงคุณไปงานอะไรไป เข้าสังคมไปเจอเพื่อนเจอฝูงไปเจอ อ่าไป <laughs> กิจกรรมใดๆอะไรเงี้ยเนาะอืมมีโอกาสที่จะได้เจอคนคนนี้นะคะสองคนเนี้ยธาตุลมกับธาตุน้ำอาจทำให้คุณสับสนและลังเลใจได้นะคะแต่เห็นว่าหนึ่งในสองคนนี้นะมีโอกาสที่คุณจะ จริงจังนะคะจริงจังจริงจังคือคบกันอย่างเปิดเผยหรือคุยกันอย่างเปิดเผยออกสื่อได้เลยนะคะแล้วก็หนึ่งในสองคนนี้คนที่จะคบคุณได้หรือไปต่อกับคุณได้เขาอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยชัดเจนนะ เขาเรียกว่าอะไรอาจดูเหมือนไม่ชัดเจนแต่เขาชัดเจนอะเออหมายถึงเขาอาจไม่มีคำพูดที่ชัดเจนกับคุณหรอกแต่การกระทำเขาแบบชัดเจนมาก <laughs> นะคะชัดเจนมากแสดงออกชัดเจนมากแต่จะมาหวังว่าเขาจะพูดจะขอคุณเป็นแฟนอะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่ได้ตรงนั้นแต่การกระทำแบบโอ้โหดูแล take care support เงี้ยคือดีนะคะลักษณะคนนี้คือเด่นมากเลยโอเคเรามาดูความรักของคนที่มีคู่แล้วกันบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของคำพูดนิดนึงนะ คำพูดใดๆ การกระทำใดๆที่ส่งผลให้อีกคนนึงลำบากใจหรือหนักใจต้องระวังนะคะ นั่นหมายความว่าตัวเราก่อน เบื้องเบื้องต้น ตัวเราต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด หรือการกระทำหรือต้องถนอม ทนุถนอมความรู้สึกของคนรักนิดนึงนะ คำพูดหรือการกระทำมันไปส่งผลให้คนรักเสียใจเสียความรู้สึก หรือบางเมถุนอาจถูกกระทำก็ได้นะคะ คนรักของเราพูดหรือทำอะไรให้เรารู้สึกแย่ เสียใจ หนักใจ ลำบากใจ แล้วมันส่งผลให้ความสัมพันธ์มันดูสั่นคลอนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูให้ไพ่แนะนำวิธีรับมือกันอีกทีนึงแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นก่อนเลยอะนะคะ เราเปลี่ยนที่เขาไม่ได้เราเปลี่ยนที่เราก่อนนะคำพูดใดๆที่มันดูตรงไปแรงไปเราต้องหลีกเลี่ยงละนะคะ เป็นเป็นคำพูดที่มีความห่วงใยใส่ใจ อย่างเช่น แทนที่จะแบบเราไม่อยากให้เขาออกไปอะอย่าอย่าใช้เป็นคำสั่งอะอย่าแบบห้ามนั่นห้ามนี่ไม่ควร แต่เป็นการพูดเหมือนกับว่าเป็นห่วง คุณน่าจะ control สถานการณ์ได้ดีกว่า หรือมันทำให้ความรู้สึกเขาไม่แย่นะคะ ใช้คำพูดที่ดีที่แทนความห่วงใยมากกว่าการออกคำสั่งหรือการที่พูดอะไรแรงๆอ่ะ การพูดแรงๆมันไม่ได้มันไม่ได้ก่อผลดีใดๆในช่วงเดือนนี้นะคะ พยายามพูดอะไรที่เป็นบวก พูดอะไรที่เป็น meaning ในความหวังดีนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์โอเคกว่า แล้วก็คุยกันรู้เรื่องมากกว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ก็นิดนึงนะสำหรับคุณคุณนะคะที่เกิดในราศีนี้เนี่ย เดือนนี้มันเหมือนกับว่านะคะจะมี choice หรือมีตัวเลือกเข้ามาด้วยนะน่าจะเป็นคนธาตุน้ำน่ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ บุคคลที่สามเหมือนจะมีเกณฑ์เข้ามานะคะทำให้คุณกับคนรักมีปัญหากันได้อยู่เหมือนกัน ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ โอเค เรามาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้าง ช่วงเดือนนี้อยากให้ชาวราศีมิถุนระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ จะทำอะไรอย่ารีบร้อนเร็วจนเกินไปนะ ดูสถานการณ์หันซ้ายหันขวาดูให้ดีก่อนที่จะลุกที่จะทำที่จะ action ใดๆ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับขานะคะ ขาปีนี้อาจจะมีปัญหาอย่างน้อย ขาเหน็บขาชา หรือปัญหาปวดขาหรือเรื่องใดๆที่เกี่ยวกับขานะคะ ต้องระวังไหว้พระนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยก็ดีนะ จะได้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุใดๆก็ตามนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนคุณค่ะ ไพ่บอกว่านะสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเดือนนี้ อยากให้คุณคุณชาวราศีมิถุนเนี่ยมีแต่ไพ่พระไพ่แม่ชีทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้อยากให้คุณเน้นไปในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ ถ้าทำได้นะอยากให้คุณสวดมนต์จะช่วยส่งเสริมนะคะเรื่องของบุญเรื่องของดวงของคุณให้ดีขึ้นมากๆหนึ่งเรื่องของความใจเย็นนะคะสองเรื่องของความสำเร็จนะคะที่จะเกิดขึ้นใดๆเรื่องของความเครียดนะคะเรื่องของการพัฒนานะคะตัวเองนะมาจากการสวดมนต์หนูถ้าคุณถือศีลได้นี่คือแบบเลิศมากดีมากจริงๆคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เป็นบวกได้เลยในเดือนนี้นะคะโอเค ในภาพรวมบทสรุปที่ไพ่อยากจะบอกคุณเพิ่มเติม เขาบอกว่าการติดต่อสื่อสารใดๆในช่วงนี้นะอ่าเขาเรียกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วกันช่วงนี้ถ้าคุณจะไปดีลไปติดต่ออะไรอย่างเงี้ยพยายามลองเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆแล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมันได้ละมันได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมนะคะแทนที่คุณจะทำอะไรแบบเดิมๆติดต่อแบบเดิมๆคุยแบบเดิมๆคุณลองเปลี่ยนมุมใหม่มองในมุมใหม่ๆหรือว่ามีจุดยืนให้ตัวเองที่ชัดเจนมากขึ้นจะทำให้คุณปลดล็อกได้เลยไพ่ชัดมากจริงๆนะ นะคะอ่าดูจากไพ่ทาโร่คุณอาจจะเห็นภาพแล้วไม่เข้าใจแต่ไพ่ออราเคิลเนี่ยชี้แจงคุณได้ดีที่สุดเลยนะเนี่ยเป็นการคุยการติดต่อสื่อสารเป็นไพ่ปลดล็อกนะคะเพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารใดๆมันปลดล็อกมันคุยมันเคลียร์มันเห็นภาพแนวทางที่ชัดเจนที่จะไปในทิศทางเดียวกันคือคุยรู้เรื่องนั่นแหละนะคะเนี่ยเป็นไพ่ที่ยืนเหนือปัญหาได้แล้วนะคะในเดือนนี้นะ ถือว่าโอเคมากๆแต่ก็ด้วยไพ่แฮงแมนอย่างที่บอกว่าคุณจะต้องมีมุมมองที่เปลี่ยนไปบ้างนะคะคิดอะไรที่ต่างออกไปจากเดิมแล้วจะดีแล้วก็เฮงมากๆสำหรับเดือนนี้ค่ะโอเค การทำบุญเสริมดวงไพ่อยากให้คุณทำบุญอะไรด้านไหนช่วยเสริมดวงให้กับคุณคุณชาวราศีมิถุนคะ อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับ อือหือ การทำบุญเสริมดวงของคุณอยากให้คุณทำบุญเกี่ยวกับผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยติดเตียงนะหนึ่งผู้ป่วยอุบัติเหตุก็ได้นะคะจริงๆค่อนข้างเด่นไปทางผู้ป่วยอุบัติเหตุนะคะอาจจะเป็นโรงพยาบาลแต่ว่าเป็นฝ่ายเป็นตึกอุบัติเหตุนะคะหรือเขาเรียกว่าส่วนของอุบัติเหตุโดยตรงเลยก็ดีมากๆเน้นว่าทำบุญกับผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุผู้ป่วยอนาถาอะไรประมาณนี้จะดีมากๆส่วนการทำบุญไหว้พระอยากให้ถวายเป็นดอกไม้เน้นว่าเป็นดอกบัวนะคะจะดีมากๆเลยในช่วงเดือนนี้โอเคค่ะขอบคุณชาวราศีมิถุนมากๆนะคะที่รับฟังคลิปนี้นะ ยังไงก็ลองดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะกับชาวราศีมิถุนไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ด้วยขอบคุณมากๆจริงๆทำให้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปในทุกๆเดือนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอให้โชคดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย